ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเกมสอยดาวนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนักเรียนเข้า Google นะคะ พิมพ์ Scratch นะคะ S C R A T C H นะคะ Scratch Image Program Share นะคะ เข้าไปถึงเนี่ยนักเรียนก็กดในส่วนของ Create นะคะ เพื่อที่จะสร้างเกมสอยดาวของเรานะคะ ตามโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะ โดยเข้ามาถึงเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าจะมีตัวของแมวหรือตัว Scratch เนี่ยอยู่ซึ่งตัวละครของเราเนี่ยนักเรียนจะต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลบตัวแมวทิ้งไปแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ star ที่จะเป็นสลากดาวของเรานะคะ พิมพ์ S T A R star นะคะ ก็จะได้ในส่วนของ ดาวของเราเข้ามานะคะ เราจะมาจัดการในส่วนของตัวโปรแกรมหลักที่เป็นดาวของเรานะคะ นั่นก็คือไปที่ Event นะคะ เลือก When Click นะคะ จากนั้นเนี่ย คำสั่งนี้จะต้องมีทุกครั้ง เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกดตัวธงสีเขียว หรือว่าตัวคำสั่ง run เนี่ยก็จะให้โปรแกรมทำงานนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนไปที่ Look นะคะ แล้วก็เลือกบอกว่าให้โชว์นะคะ เพื่อที่จะโชว์ดาวของเราหรือตัวละครของเรา Customer ของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็ไปที่ variable ค่ะ เพราะว่าในส่วนของ variable เนี่ยเราบอกแล้วว่าเราจะต้องตั้งค่าตัวแปรนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือ count star ไปที่ make a variable นะคะ นักเรียนพิมพ์ count star ค่ะ S O U N T นะคะ S T A S T A R นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ จะเห็นว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวแปรที่ชื่อว่า count star ขึ้นมานะคะ พอได้ตัวโปรแกรมโดยโดยตัวแปรของ count star มาแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเซตค่าของ count star กันนะคะ โดยในตัวโปรแกรมเรากำหนดว่า count star ของเราเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ดวงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัวแปรของเรา count star จะเป็นตัวกำหนดดวงดาวที่จะเกิดขึ้นจากการสอยดาวนะคะ จากนั้นนะคะตัวแปรถัดไปที่นักเรียนจะทำการ สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า get นะคะ get เนี่ยจะไว้สำหรับเก็บในส่วนของ ของรางวัลที่จะแสดงนะคะว่าคุณสอยดาวแล้วได้รางวัลอะไรนะคะ ตัวถัดไปนะคะที่เราจะเซตค่าต่อนะคะ หรือสร้างตัวแปรต่อนะคะ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า rank นะคะ R A N G นะคะ rank เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำหรับการเก็บค่าที่บอกว่าเราจับฉลากแล้วเราได้ฉลากหมายเลขอะไรนะคะ จากนั้นสร้างอีกหนึ่งตัวแปรค่ะ ก็คือ make a variable นะคะ ตัวแปรที่ชื่อว่า total นะคะ total เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเก็บตัวแปรของจำนวนเงินหรือรายได้ที่นักเรียนได้จาก การขายบัตรหรือว่าขาย สลาก ดาวของเรานะคะ จากนั้นนักเรียนเซตค่าหมดทุกตัวนะคะว่า set count star เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ set get เนี่ยให้ เท่ากับ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ เซตตัวถัดไปนะคะ ให้ rank เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ ด้วยก็คือไม่ต้องมีค่าก่อนก็ได้นะคะ หรือว่า ลบค่าทิ้งได้เลยนะคะ ตัวต่อไปที่จะเซตนะคะ ก็คือในส่วนของ total นะคะ ก็ให้มีค่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปรของเราเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเราเซตค่าทั้งหมดแล้วนะคะ พอลองกด run ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมคะ count star ของเราเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ เพราะเราเซตค่าในส่วนของจำนวนดาวไว้แล้วทั้งหมด ยี่สิบ ดวงนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการสร้าง ในส่วนของดวงดาวของเรานะคะ ให้นักเรียนไปที่คำสั่งของตัว control นะคะ เลือกคำสั่ง repeat นะคะ repeat คือการทำซ้ำ เพราะเราบอกว่าดาวเนี่ยจะปรากฏแบบสุ่มถูกต้องไหมคะ ในเมื่อดาวปรากฏแบบสุ่มจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ดวงเนี่ย เราก็ไปเอามาค่ะ ตัวแปรเราชื่อว่า count star นะคะ repeat count star ก็คือการ repeat ทำซ้ำดาวของเรานะคะ โดยกำหนดว่า ดาวของเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งที่ random หรือการสุ่ม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพอเราเคลื่อนดวงดาวไปตรงไหนเนี่ย ในส่วนของ go to x เนี่ยก็จะเปลี่ยนค่าค่า x กับค่า y เห็นไหมคะ ค่า x กับค่า y ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเลื่อนไปตรงไหนค่า x กับค่า y ก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะให้ดาวเนี่ยเกิดขึ้นณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง เราจะมาเปลี่ยนเป็นให้มันเป็นแบบสุ่มนะคะ เพราะฉะนั้น go to x ของเราเนี่ยจะไปเลือกที่ operator นะคะ เลือก pick random นะคะ ให้ค่า x เนี่ย random หรือสุ่มตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ก็คืออยู่ในบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ค่า y เนี่ยเกิดในบริเวณ ลบหกสิบสอง จนถึง เก้าสิบ นะคะ จากนั้นนะคะเราบอกว่าดาวที่เกิดเนี่ยจะมันจะต้องมีหลายสีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน set color นะคะ ที่ดาวเนี่ยจะต้องมีหลายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเราไป set color กันนะคะ set color นะคะ effect to ก็คือให้เป็นแบบ random ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ pick random สีเนี่ยอยู่ระหว่างสีเฉดสีตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ จากนั้นเนี่ยเราบอกว่าจะต้องทำการ create clone of myself เนี่ยเพื่อที่จะให้มันทำการโคลนดวงดาวของเราเนี่ยตามแบบที่เรากำหนดนะคะ ก็คือ cloning จนครบ ยี่สิบ ดวง โดยจะต้องมีการรันให้มันเกิดแบบสุ่มณตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วก็มีสีหลากหลายสีนะคะ จากนั้นนะคะคำสั่งถัดไปที่เราจะต้องสร้างขึ้นมานะคะ ก็คือในส่วนของ my block นะคะนักเรียนไปสร้าง make block หนึ่งอันนะคะ ไปที่ add a label นะคะ เลือกว่าให้พิมพ์บล็อกที่ชื่อว่า clear นะคะ C L E A R นะคะ clear underscore add list นะคะ R L I S T นะคะ อันนี้เนี่ยจะทำการ clear add list หรือรายการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้มาสองส่วนก็คือส่วนที่เป็น make make a block นะคะ ชื่อว่า clear add list แล้วก็ได้ในส่วนของ defense clear add list มานะคะ อันนี้เราจะมาจัดการในส่วนของตัว list รายการของเรานะคะ แต่ว่าเราต้องจัดการในส่วนของตัวโปรแกรมหลักหรือว่าดาวของเราให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคำสั่งถัดไปที่จะต้องเอามาใส่ด้วยนั่นก็คือการใช้คำสั่ง clear add list ของเรานะคะ clear add list เพื่ออะไร เพื่อที่จะบอกว่าถ้ามันสุ่มจนครบหมดแล้วเนี่ยจะต้องเคลียร์ในส่วนของช่อง list รายการของรางวัลของเราด้วย จากนั้นนะคะก็บอกว่าแล้วก็ให้เมื่อโชว์ครบ ยี่สิบ ดวงแล้วเนี่ยจะต้องดวงดาวจะต้องหายไปหมดเลยนะคะ จะไม่มีดวงที่ ยี่สิบเอ็ด มาโชว์ จากนั้นนะคะตัวรายการถัดไปที่เราจะทำก็คือในส่วนของ list รายการนะคะ เมื่อกี้เราสร้าง make a block ขึ้นมาแล้วนะคะ ชื่อว่า clear as list ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยพอเราสร้าง clear as list ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่จะทำขึ้นมานะคะ ก็คืออในส่วนของ available นะคะ นักเรียนมาที่ available นะคะ เลือก make a list เพื่อจะทำ list รายการของเรานะคะ list รายการของเราเนี่ยให้ชื่อว่า award A W A R D นะคะ Award ก็คือของรางวัลของเรา จะเห็นว่าพอครูสร้าง checklist ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่นักเรียนได้มาก็คือในส่วนของ Award ตัวนี้นะคะ ก็คือไว้เก็บของรางวัล แล้วในส่วนของซ้ายมือของเราเนี่ย ก็จะขึ้นในส่วนของ list รายการที่ให้นักเรียนเข้าไปจัดการนะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ add delete นะคะ อันดับแรกเลยที่นักเรียนควรเลือกนะคะ ก็คือ delete all of award นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มีการรันโปรแกรมเนี่ย จะต้องมีการ delete ค่าของตัว list รายการออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราบอกว่าของรางวัลของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอ่านักเรียนก็ไปเพิ่มมาใช้คำสั่ง add นะคะ add รายการแรกที่เราอยากให้เป็นของรางวัลนะคะ ก็คืออ่าข้าวสาร นักเรียนก็ add ข้าวสาร to award ได้เลยนะคะ จากนั้นเพิ่มอีกค่ะ จนครบของรางวัลของเรานะคะ มีข้าวสาร มีโทรศัพท์นะคะนักเรียนก็พิมพ์ไปค่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ add อีกนะคะ จนครบทั้งหมด ห้า รางวัลนะคะ มีรถจักรยานยนต์รถจักรยานละกันนะคะ รถจักรยานเสร็จปุ๊บ add อีกนะคะ เป็นหม้อหุงข้าว รายการสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือเป็นบัตรกำนัลมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะเมื่อเราได้ในส่วนของ list รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูว่าถ้าคุณครูกดปุ่มธงสีเขียวหรือกดปุ่มรันสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนสังเกตดาวของครูนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Awards นะคะ ก็คือ list รายการของรางวัลนะคะอ่าเห็นไหมคะ มันจะเกิดดาวเป็นสีต่างๆ ในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จนครบ ยี่สิบ ดวง แล้วในส่วนของ Award เนี่ย ก็จะขึ้นในส่วนของรายการของรางวัลที่คุณครูเพิ่มเข้าไปเห็นไหมคะ มีข้าวสารโทรศัพท์มือถือรถจักรยานยนต์หม้อหุงข้าว แล้วก็บัตรกำนันบัตรกำนัลนะคะ โดยมีเลนส์เนี่ยก็คือบอกว่าของรางวัลเนี่ยมีทั้งหมด ห้า รายการ ก็คือตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขห้านะคะ อันนี้ก็จัดการในส่วนของ list รายการของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะคำสั่งที่เราจะเพิ่มอีกเราบอกว่าวิธีการสอยดาวของเราเนี่ยจะใช้วิธีการคลิกที่ดาวถูกไหมคะ ตอนนี้จะเห็นว่าพอครูเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจัดการกับดวงดาวได้เลยนะคะ แค่เลื่อนเฉยๆ ยังไม่สามารถคลิกแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องไปจัดการนะคะ ให้เลือก Event นะคะ สร้าง บล็อกคำสั่งมาอีกนะคะ บอกว่า when when this sprite click นะคะ ก็คือเมื่อคุณคลิกเนี่ยจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อันดับแรกนะคะ ให้เกิดเหตุการณ์ก็คือใช้ if นะคะ ถ้า อ่า ถ้าใน awards ของเราก็คือใน list รายการนะคะ อ่า ถ้าใน awards หรือ list รายการของเราเนี่ย อืม length of awards นะคะ นี่ก็คือตัวแปรของ list รายการของเรา ถ้า length of awards นะคะ เท่ากับ ศูนย์ หมายความว่า ในช่องรายการของเราเนี่ยไม่มีของรางวัลอยู่เลย คือเป็นค่าศูนย์เนี่ย ให้สิ่งที่จะแสดงก็คือให้มันหายไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องโชว์อะไรให้มันหายไปนะคะ จากนั้นสิ่งที่นักเรียนจะไปเซตต่อนะคะ ก็คือนักเรียนไปเซตค่าของอตอนนี้เราเซตค่าเขา star ได้แล้วนะคะ ตัวต่อไปที่จะไปเซตก็คือค่าของ rank นั่นก็คืออสุ่มหยิบดาวขึ้นมาเนี่ยได้รางวัลเป็นหมายเลขอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปเซตค่าต่อค่ะ set rank นะคะ ให้ set rank ต้องอยู่นอก if นะคะ set rank เปลี่ยนเป็นค่า rank นะคะ to ให้เป็น pick random ด้วยนะคะ pick random หนึ่ง to count star นะคะ หมายความว่าค่า rank เนี่ยจะเกิดจากการ random ของจำนวนดวงดาวที่มันเกิดขึ้น ในเมื่อดวงดาวมันมี ยี่สิบ ดวง เพราะฉะนั้นค่าของ rank เนี่ยก็จะต้องเป็นตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ยี่สิบ แต่จะต้องเป็นแบบ random นะคะ จากนั้นบอกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนค่าของ count star เนี่ยโดยลดลงครั้งละ หนึ่ง เพื่อที่จะบอกว่าคุณสอยดาวไปแล้ว หนึ่ง หนึ่ง ดวงเนี่ยจาก ยี่สิบ ก็จะลดลงเหลือ สิบเก้า ถ้ามีคนไปสอยคนที่สองจาก สิบเก้า ก็จะต้องเหลือ สิบแปด ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็ไปที่ปุ่ม Control แล้วก็จะมาจัดการเกี่ยวกับในเรื่องของของรางวัลนะคะ ให้ใช้คำสั่ง if else นะคะ if else สิ่งที่เราจะจัดการต่อก็คือเราบอกว่ากรณีที่คนมาจับฉลากแล้วไม่ได้รางวัลก็คือไม่ได้ในหมายเลข หนึ่งถึงห้า เนี่ยเราจะให้อะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าอ่ะถ้า rank นะคะ rank ก็คือลำดับที่จัดได้ ถ้า rank ใน ในส่วนของ length of award ถ้า rank มากกว่าในส่วนของรายการหมายเลข หนึ่งถึงห้า เนี่ย ค่า rank มากกว่า ถ้าใช่เนี่ย ให้เซตนะคะ ให้ set get เนี่ย ก็คือของรางวัลเนี่ย ต้องแสดงคำว่าลูกอม อ่า ต้องแสดงคำว่าลูกอม ซึ่งตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ของรางวัลปลอบใจเป็นอะไรดีนะคะคำสั่งนี้จะเห็นว่าถ้าลำดับที่นักเรียนจับได้ในมันไม่ตรงกับ หนึ่งถึงห้า ในส่วนของของรางวัล ถ้าใช่ให้ค่าแรงแสดงคำว่าลูกอม หมายความว่าคุณได้ลูกอมเป็นรางวัลปลอบใจ แต่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราบอกว่ายังไงดีคะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็คือไปที่เซตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บอกว่า set get เนี่ย set get นะคะ to item นะคะ set get to item item อ่า item ค่า rank นะคะ item ค่า rank of award นะคะ ก็คือให้แสดงค่าที่มันอยู่ใน ลิสต์รายการของเรา หมายความว่าถ้าบังเอิญคุณหยิบได้หมายเลขหนึ่งถึงห้าเนี่ยจะต้องแสดงค่าในหมายเลขรายการที่คุณหยิบได้นะคะ พร้อมกับอะไร พร้อมกับ delete นะคะ delete ค่าของ rank อ่า delete ค่าของ rank ด้วย ที่อยู่ใน awards ออกก็คือ delete ค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกไปด้วยนะคะ จากนั้นอันนี้คือเราเสร็จแล้วในส่วนของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ list รายการของรางวัลนะคะ จากนั้นอันสุดท้ายที่เราจะกำหนดก็คือขอบเขตของเราเราบอกว่าคนที่จะมาหยิบฉลากของเราเนี่ยจะต้องจ่ายค่าสอยดาวจำนวน ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเราก็จะไปเซตค่าของ total กันนะคะ ก็มาที่ set นะคะ total ก็คือรายได้ของเรา เราบอกว่า set total เนี่ยต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราก็มาที่บวกนะคะ บวกค่าของ total ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ บาท คนที่หนึ่งมาซื้อก็จะได้ ยี่สิบ บาท คนต่อไปมาซื้อก็จะได้ สี่สิบ นะคะ จากนั้นเนี่ยเราบอกว่า ในเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ จะต้อง เอ่อ delete this clone ออกด้วยนะคะ delete is clone ออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ค่าทุกค่า ยังคงอยู่แบบปกตินะคะ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของบล็อกคำสั่งเสร็จหมดทั้งสามส่วนนะคะ ส่วนแรกส่วนของการจัดการดวงดาวนะคะ อ่า คลิกไปปุ๊บดาวเกิดขึ้น ส่วนที่สองนะคะก็คือส่วนของ list รายการก็จะโชว์รายการของรางวัลที่เกิดขึ้น ส่วนที่สามนะคะก็คือขอบเขตการทำงานของเรานะคะ บอกว่า awards ของเราเนี่ยหรือรายการของรางวัลของเราเนี่ยถ้าเป็นศูนย์เนี่ยให้ ไม่ต้องโชว์อะไรให้หายไปเลยนะคะ เซต และจัดลำดับเรียบร้อย เซตค่าในส่วนของของรางวัลกรณีที่ได้รางวัลปลอบใจ กรณีที่ได้รับรางวัลในส่วนของรายการ ที่อยู่ใน list ของเรานะคะ แล้วก็เซตในส่วนของจำนวนเงินนะคะ จากนั้นเราบอกว่าดาวของเราเนี่ยจะต้องอยู่บนต้นไม้ถูกไหมคะ เราก็ต้องมาเพิ่มฉากค่ะ นักเรียนคลิก Choose Backdrop นะคะ แล้วก็เลือก Upload Backdrop ซึ่งนักเรียนอาจจะไป หา ในส่วนของ ต้นไม้มาเก็บไว้แล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณครูไปหาครูได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นนะคะ กด Open นะคะ มันก็จะพาคุณวิ่งไปที่หน้าของ Backdrop นะคะ จากนั้นนักเรียนจัดการกับในส่วนของต้นไม้ของเราได้เลย จะเห็นว่ามันมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดาวควรจะอยู่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ ไม่ต้องการนักเรียนก็ลบทิ้งได้นะคะ ครูไม่ต้องการอันนี้ ส่วน คำสั่งที่เราจะขยายก็คลิก select นะคะ แล้วก็ ปรับขยายต้นไม้สามารถเลื่อน ตำแหน่งของต้นไม้ได้ด้วยนะคะ เพื่อดูว่าดาวที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันพอดีกับต้นไม้ของเราไหมนะคะ นักเรียนปรับสัดส่วน ของต้นไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองรันดูว่า ต้นไม้เนี่ยดาวเนี่ยเกิดบนต้นไม้จริงจริงไหมนะคะ ปรับปรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นปรับขนาด อ่าถ้าทำผิดเอาใหม่นะคะ อ่าปรับขนาดให้ ให้มันพอดีอะค่ะ กับในส่วนของ ดวงดาวของเรานะคะ แล้วก็ลองรันดูอีกรอบค่ะ ถ้ายังไม่โอเคนักเรียนก็ปรับใหม่ได้นะคะ อ่าครูว่าโอเคแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวโปรแกรมครบนะคะ กลับมาที่โค้ดของเรา มีทุกอย่างพร้อมนะคะ ลองรันโปรแกรมดูนะคะ นักเรียนคลิก Full Screen Control นะคะ ก็จะได้ตัวโปรแกรมมา กด Stop ก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดเห็นว่าอันเนี้ยตัวโปรแกรมของเราครบแล้วนะ พอลองกดรันดูนะคะ ทุกอย่างเป็นไงคะ มีดาวสุ่มเกิดขึ้นนะคะ บนต้นไม้ เขาสตาร์มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ พอคนที่หนึ่งมาปุ๊บเนี่ย กดดาวดวงที่หนึ่งอ่าสังเกตเห็นไหมคะ คนที่หนึ่งมาปุ๊บเนี่ย กดดาวไปแล้ว ดาวลดลงจาก ยี่สิบ เหลือ สิบเก้า บังเอิญว่าเขาหยิบได้หมายเลข สิบห้า ซึ่งมันไม่ได้เป็นใน ของรางวัลทั้ง หนึ่งถึงห้า เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้รางวัลปลอบใจนั่นก็คือลูกอมนะคะ จำนวนเงินของสลากในเมื่อเพิ่งขายคนแรกไปก็ต้องได้ ยี่สิบ บาท อ่าพอคนที่สองมาปุ๊บ จับฉลากอีกค่ะ อ่า เหลือ สิบแปด บังเอิญได้หมายเลข สิบสาม ได้ลูกอมอีกแล้ว แต่ total เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ นะคะ คนที่สี่มาอ่าคนที่สามมานะคะ คลิกปุ๊บอ่าได้ลำดับที่ สิบเจ็ด นะคะ อ่าเขาสตาร์เหลือ สิบเจ็ด ได้ลูกอมเหมือนเดิม เงินมี หกสิบ บาทแล้วนะคะ คนที่สี่มาคลิกอ่าได้อ่าเหลือ สิบหก นะคะ ได้หมายเลขแปด ได้เป็นลูกอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็จำนวนเงิน แปดสิบ ตอนนี้ยังไม่มี หมายเลขไหนได้ ของรางวัลใหญ่เลยนะคะ คนที่ห้ามาปุ๊บก็ได้ลูกอมอีก ดูซิว่าต้องเป็นคนที่เท่าไหร่ถึงได้นะคะอ่าคนที่หกแล้ว เจ็ดแล้ว แปดแล้วอ่าคนที่แปดนะคะ ถึงจะได้เป็นแรงที่สามก็คือลำดับที่สามนะคะ คือรถจักรยานยนต์ก็จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะถูกตัดออกไปจากลิสต์รายการแล้วนะคะ เลนก็จะเหลือแค่สี่นะคะอ่าคนต่อไปค่ะ อ่าได้หมายเลขห้านะคะ ตอนนี้หมายเลขห้าไม่มีแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเหลือเป็นลูกอมอ่า คนต่อไปมาค่ะอ่าคนนี้นะคะ คนที่สิบได้แรงที่สามนะคะ ก็คือหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวก็จะถูกตัดออกจากลิสต์รายการนะคะอ่าคนต่อไปค่ะ ได้ข้าวสารมานะคะอ่าแสดงว่าหลังๆเนี่ยก็จะได้ ของรางวัลใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้คือการ ไปเล่นเกมแบบเกมสอยดาวนะคะอ่าคลิกจนหมดนะคะจำนวนเงินก็ต้องได้ สี่ร้อย เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่มในส่วนของ ดาวทั้งหมด ยี่สิบ ดวง รายได้ก็จะได้ สี่ร้อย award คือของรางวัลทั้งหมดก็หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านของครูที่ที่ครูจะให้นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยต้องไปเพิ่มก็คือในส่วนของเขาสตาร์นะคะ ให้ครบ ครูอยากได้เป็น สามสิบ ดวงนะคะ แล้วก็ให้ทำของรางวัลเพิ่มเนี่ย เป็น สิบ รายการนะคะ ซึ่งของรางวัลจะเป็นของรางวัลอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะที่อยากให้ทำก็คือ รางวัลปลอบใจนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าครูไม่เอาเป็นลูกอมแล้วเนี่ย นักเรียนอยากให้รางวัลปลอบใจกับคนที่มาสอยดาวเป็นอะไรดีนะคะ นักเรียนก็ เปลี่ยนมาให้ครูด้วยนะคะกำหนดส่งนะคะก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นหากนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ถามมาทางแชทครูได้นะคะ สำหรับคาบนี้ก็สวัสดีค่ะ